สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอแซงอีกครั้งหนึ่งกับ Beauty and Healthy ยี่สิบสี่ นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิปใหม่นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมีแสงแดดอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปัญหาหนึ่งเลยที่สาวๆนะครับไม่ว่าจะสาวเล็กสาวใหญ่สาวน้อยนะครับก็จะเจอปัญหานี้ก็คือเรื่องของฝ้ากระ นะครับแล้วก็หน้าหมองคล้ำถูกไหมครับงั้นวันนี้นะครับผมมีตัวช่วยใหม่นะครับที่จะทำให้หน้าของสาวๆนะครับไม่ว่าสาวน้อยสาวใหญ่นะครับก็จะมีความกระจ่างใสขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นชื่อว่า MJ Plus นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมาจากบริษัทชื่อว่า Innovative Global นะครับต้องขอบคุณบริษัท Innovative Global ที่สรรหาสินค้าที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่จะทำให้เรานะมี มีความสวยความงามนะครับได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ตัว เอ็ม เจ นะครับย่อมาจาก Miracle Just for Skin นะครับมหัศจรรย์สำหรับผิวนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ เวชสำอางนะครับ ตัว เอ็ม เจ นะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะช่วยอะไรเราบ้างนะครับตัว เอ็ม เจ นะครับอันดับแรกเลยข้อแรกเลยก็คือจะช่วยเรื่องของการรักษา นะครับอ่าช่วยเขาเรียกว่าช่วยปกป้องก่อนนะครับปกข้อแรกนะครับช่วยปกป้องนะครับผิวของเรานะครับผิวหน้าของเราเนี่ยที่โดนแสง ยู วี อะไรต่างๆนะครับจะช่วยปกป้องเนี่ยไม่ให้นะครับเกิดเม็ดสีอะไรต่างๆขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ครับจะมีใช้เทคโนโลยีนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ Phytocelltec นะครับที่จะช่วยทำให้การปกป้องของเรานะครับให้หน้าของเราเนี่ยลดการเปลี่ยนเม็ดสีนะครับทำให้เกิดการเป็นฝ้ากระได้นะครับส่วนที่สองนะครับก็คือจะช่วยเรื่องของการรักษานะครับสำหรับคนที่เป็นฝ้ากระมาแล้วนะครับเออเป็นมานานมากแล้วอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับก็ไปใช้ครีมนะครับหลายหลายยี่ห้อนะครับที่บอกว่าเอ้ยช่วยฝ้ากระได้ดีแต่สุดท้ายแล้วก็มี ผลข้างเคียงนะครับทำให้มีปัญหาหน้านั่นหน้าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรต่างๆต้องมาเสียเงินรักษาอีกนะครับแต่วันนี้เนี่ยตัว เอ็ม เจ นะครับก็จะช่วยเนี่ยเรื่องของการรักษาฝ้ากระด้วยนะครับทำให้หน้าของเราเนี่ย กระจ่างใสขึ้นนะครับพอพอเราเรื่องของการรักษาแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับที่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไม่มีก็คือเรื่องของอาหารผิวนะครับตัวนี้จะมีอาหารผิวด้วยนะครับที่มาจากสเต็มเซลล์จมูกข้าวนะครับที่จะให้ตัวบำรุงเข้าไปนะเพื่อให้ร่างเพื่อให้ใบหน้าของเราทำงานได้เต็มที่นะฟื้นฟูนะครับเพราะฉะนั้นจะทำให้หน้าของเรานะกลับมาแข็งแรงนะครับแล้วก็ สดใสเพิ่มขึ้น นะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการผลัดเซลล์นะครับเพราะว่าตัวตัวนี้เนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีเรื่องเขาเรียกเป็นตัวสเต็มเซลล์ที่จะทำให้หน้าเราเนี่ยผลัดเซลล์นะครับเก่าแล้วเนี่ยหน้าที่หมองๆนะครับ ตัวเซลล์เสื่อมสภาพแล้วอะไรต่างออกไปปุ๊บก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยนุ่มขึ้นใสขึ้นกระจ่างใส นะครับดูดีขึ้น มันเนี่ยโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือง่ายๆครับก็คือจะช่วยเรื่องของการลดฝ้ากระ นะครับแล้วก็รอยหมองคล้ำ นะครับเพิ่มอาหารผิวนะปกป้องนะครับไม่ให้เกิดการกลับมามีเม็ดสีอีกนะครับการผลัดเซลล์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้หน้าเรากลับมานุ่มนะครับขึ้นด้วยนะครับหน้าจับนะครับแล้วก็ใสขึ้นนะเอ่อเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้นะครับ ใช้สเต็มเซลล์จากองุ่นด้วยนะครับอันนี้อ่าเดี๋ยวจะมาดูกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ โอ้ขวดสวยมากเลยน้ำน่าใช้มากนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้บอกได้เลยนะครับใน Facebook Instagram นะครับ คุณจะเห็นนะครับ MJ เนี่ยดังมากนะครับ เอ็ม เจ นะครับ ดารานะครับ ได้ใช้กันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราด้วยนะครับงั้นบอกได้เลยครับอยากบอกเลยว่ามั่นใจได้นะแล้วก็มีคุณหมอนะที่ที่ได้รับเกียรตินิยมนะเป็นคุณหมอที่จบจากจุฬานะครับที่ได้รับเกียรตินิยมนะอันดับหนึ่งเนี่ยมาคิดค้นดูแลผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่ามั่นใจได้นะครับเรื่องเรื่องของการ ปลอดภัยอะไรต่างๆตัวนี้ผ่านอย.อะไรต่างเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ครับ เนื้อครีมก็จะละเอียดมากนะครับอันนี้คือปลูกที่ผมกับภรรยาเนี่ยใช้เองนะครับ เนื้อเนี่ยนุ่มมากนะแล้วก็แน่นมากเลยนะครับนี่ผมทาให้ดูนะครับ ผมก็จะมีฝ้ากระ มีกระลงตรงช่วงฝั่งนี้นะครับผมใช้มานะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับบอกได้เลยว่าหน้ามันใสขึ้นนะครับรู้สึกว่าดูมันกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือหน้ารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ กระปุกหนึ่งนะครับจะมีสามสิบกรัมนะครับสามารถใช้ได้เดือนถึงสองเดือนเลยนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่การที่เราใช้ มากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้แล้วที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับจะทำให้ งานได้ดีมากๆเลยนะครับถ้าเราได้ใช้คู่กับตัวนี้ครับ สาม ดี บี นะครับเซมเซลเซรั่มนะครับ สาม ดี บี นะครับที่สกัดจากดอกโสมนะครับเราใช้ตัวนี้ก่อนนะครับลงแล้วก็ใช้ MJ ตามนะครับบอกได้เลยว่าผลลัพธ์ของคุณเนี่ยจะเร็วมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการเรื่องของฝ้ากระนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วผมบอกได้เลยว่าคุณใช้หนึ่งกระปุกเนี่ยคุณก็จะเห็นแล้วล่ะว่าฝ้ากระของคุณเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับต้องอยากจะบอกว่า วันนี้เรามีของดีแล้วนะครับ สาวๆนะครับที่กำลังมีปัญหากังวลใจนะครับเรื่องของฝ้ากระนะครับ ก็อยากจะบอกเลยว่าวันนี้แหละตัว เอ็ม เจ เนี่ยแหละนะครับ ที่จะช่วยนะลดปัญหาของคุณคุณนะให้คุณกลับมาหน้าใสนะกระจ่างใสได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้เนี่ยคุณจะต้องหลบหน้านะครับ ไม่ต้องอายอะไรต่างๆแล้วคุณพร้อมที่จะท้าแดดนะครับ แต่อย่าอย่าลืมนะคุณต้องใช้มันอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้การดูแลอะไรต่างๆที่ยิ่งบางคนที่เป็นมานานมากนะครับ คุณก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะแต่ว่าบอกได้เลยว่าคุณจะเห็นผลนะได้อย่างไม่ไม่นานนะคุณก็จะรู้สึก happy ได้มากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า เอ็ม เจ นะครับช่วยให้คุณนะครับ หน้ากระจ่างใสได้นะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถนะครับ ติดต่อตามเบอร์หรือ ไลน์ข้างล่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ติดตาม YouTube Channel ของผมได้นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อนะครับผู้ที่ส่ง ลิงก์วิดีโอนี้ให้กับคุณนะครับ คุณก็สามารถที่จะมีหน้าครับที่ ดูดีขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะครับ แล้วไม่ต้องหลบแสงแดดอีกต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับวิดีโอแล้วก็การแนะนำผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ แล้วมาเจอกันในผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ